อืมตั้งไว้หันก้อนก็ได้หัน สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวยครับมื้อนี้มาทำบุญถวายภัตตาหารเพลครับ นวล พารวยกับญาติญาตินะครับ มาทำบุญ ทำบุญถวายภัตตาหารเพลเนื่องจากว่าสิริพร สิริพรโรเบิร์ตสตาร์ได้โอนเงินมา ทำบุญ ถวายภัตตาหารเพลนี่แหละครับ
ทำบุญวันเกิด
เพิ่นอยาก วันเกิดบ่อ๋อทำบุญวันเกิดว่าซั่นครับถวายภัตตาหารเพลว่าซั่น
เออเห็นคนหนาแปลกสิมาบ่เนาะ มานี่มานี่มามา
ครับ ตอนนี้ก็
มาแล้วเห็นมุกข่อยแล้ว
พี่น้องก็ร่วมมาแล้วพี่น้องก็เริ่มมาแล้วครับ
มาโอ้ยอีหลาเจ้าญาติแล้วบ่มามา ใส่สามจานติ๊บ
อีเกียวพ่อแล้วอีเกียว มาแม่
ครับก็มี
พี่แม่ขนม
นี่ห้ารัตมณีครับ นวล พารวยสอพาโชคนี่แหละครับ มาทำบุญ ถวายภัตตาหารเพลครับ
แต่งตัวชั่วโมงที่เดียว
ตามมากอ่ะ
เว้ยตามมาพักแม่ เอาคือว่าการตัว
โอ้ย โอ้ยกัน
บ่ได้ครับ
เขาบอกว่าไม่กาว่าที่บอกอยู่ เขาว่า เสียงต่ำอยู่ดอกก็สั่น
เสียงต่ำ
ยังยังออกสมอยกูได้ไปซอยงานหมออีกอยู่
เสียง
นั่งลงจากกูเลย ตั้งเบิ่งนี่นะ
เอากราบพระกราบพระเร็ว
มันได้ยังไงนะ
ได อีได
ปกติย่านย่านนี้ย่าน
สวนจังไดเขาไปรักษา
หมายถึงมือนั่น
นี่ห้าพารวยก็มาครับ รัตมณีชาแนลก็มาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มารวมทำบุญ
ทำบุญทำบุญทำบุญนี่อย่างน้อยเรื่องนี้
เนื่องจากว่าสิริพรเพิ่นโอนเงินมาให้ทำบุญวันเกิดให้แน่ว่าสั่น
ทำบุญวันเกิด
ครับ บ่เฮ็ดหยังหลายดอกมาถวายอาหารเพล นะครับ
ไม่พวกว่ะ
สิริพรโรเบิร์ตสตาร์
นี่เดี๋ยวนะ
นี่ ตักของของหวานบ่
ยีละลายโดนมายามเที่ย
มันมีแต่โอ่ง
โดนโดนก็โดนนี่ดีเนาะ โดนมันเป็นปีสองปีคนมา
แม่ไปกลาง
ไปทำข้าวหาอยู่
เพราะนั้นโดนธรรมดา
สิได้เส้นนี้
ลาบไก่บ้านครับพี่น้องลาบไก่บ้านลาบแบบ อีสานบ้านเฮาโอ้ของหวานตัวนี้ลำไยแก้ว
มาก็แก้ออกใส่
พ่อผู้ว่าอยู่
แต่ผัดนี่โควิดนี่บ่ได้กินเที่ยงไปใส่ดอกกู
นอน เดี๋ยวกราบกราบหลวงตา นั่งลงนั่งลง
กราบเร็ว
เดี๋ยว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 
สวัสดีค่ะสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
บักลามาตอนนั้นปูไปเหรอลูกมากราบ
ค่ะ
กราบลูกแล้ว
ปูไป
กราบนี่นี่
ทั้งนั้นแหม่ทั้งนั้นแหม่
กราบลูกกราบกราบแล้วนะ
นี่นี่นี่
อาพี่เกี่ยวพาน้องทำ อ่าดูดูดูพี่เกี่ยวทำพี่เกี่ยวทำนั่งสวยๆนั่งสวย
วันเอ๋ย เอาเอา อีคิวทำแล้วหนูทำทีนี้เอาทำทำดู
เอาพี่เกี่ยวพาน้องทำ มา มามาทำบ้านใด
ดูดูนี่ดูที่อีคิว
มื้อนี้มาถวายภัตตาหารเพลครับ พี่น้องครับมาถวายภัตตาหารเพล
ไหนคุณยายก็ทำ
บ่ทันได้ออกพื้นที่ดอกมื้อนี้
ทำแบบนี้
มันแกสวยมันตักต้มอีกไป สวยไป
ดูแม่เบลทำไงดูแม่เบลตัดผลไม้ค่ะ
ได้แล้ว ไหน ไปแล้วว่าท่านไปแล้วไปแล้วคิว
แล้ว
ไม่
เรียกอีคิวมาเรียกอีคิวมา นั่นมา
<laughs>
มาอีคิวมา เรียกอีคิวมา อีคิวมา
มาวัดพระเอ่อมาวัดป่าเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวส้มวัดก่อนครับพี่น้องไปส้มวัดแล้วจังมา รับศีลรับพร
ร้อย ไปมาแล้วเรียบร้อยแล้วเมื่อนี่จบ
ไปใส่มื้อนี้
อันนี้แม่ไพ่ก็ยังลอยเนาะ
อืม
ก็ไปพ้อกันอยู่เนาะ
เอาสมอร้อยอย่างเดียวบ่
ก้อนข่อยก็หัวก็มานี่นี่นี่นะ
แม่นบ่ มาก่อนข่อยบ่ ที่
เที่ยวชมวัดก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจังมาพร มาทำบุญกับมาชมวัดป่าสามัคคีสันติธรรมครับ มาพี่น้องอยาก มาเที่ยวมาชมทิวทัศน์วัดป่าสามัคคีอยากมาทำบุญ เชิญนะครับเด้อพี่น้องผู้ใดอยากทำบุญกับวัดป่าสามัคคีก็แวะเข้ามาทำบุญได้มากราบคารวะ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอครับ วัดป่าเนี่ยมีศาลาสีสวยงามครับ วัดป่าสามัคคี วัดป่าสามัคคีสันติธรรมอำเภอพิบูลรักษ์ครับ ถ้าพี่น้องมาเลาะเบิ่งครับ เดี๋ยวจังสิไป รับพรครับ ไปถวายภัตตาหารเพล โอ้สงสัยพี่น้องเพิ่นมาขายลอตเตอรี่ก็มีครับ อยู่ทางโรงครัวในวัดครับ เมื่อนี้มาเที่ยววัดป่าครับ วัดป่าสามัคคีสันติธรรมอำเภอพิบูลรักษ์ครับ วัดประจำอำเภอนี่แหละครับ อยู่ในอำเภอครับ มาเที่ยวมา ชมทัศนียภาพของวัดป่าสามัคคีสันติธรรมครับ อันนี้คือพระพุทธเจ้าหน่อยครับ อยู่หน้าศาลาวัดป่าสามัคคีสันติธรรมนี่แหละครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้นวล พารวยเด้อครับ ตัวเลข ตัวเลขแนวทางก็มีเด้อครับสิบเก้าตัวเดียวโดดๆครับสิบเก้าตัวเดียวโดดๆเลขพระอาจารย์ตรง นิมิตฝันครับสิบเก้าเด้อครับ มันมีโอกาสซื้อได้ก็ซื้อไว้ก่อนสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดนี่แหละครับตัวเดียวโดดๆหลวงพี่โต้งเพิ่นฝันว่าปู่ชีปะขาวมาบอกว่าสั่นพี่น้องครับ ปู่ชีปะขาวมาบอกหลวงพี่โต้งมือบ้านนี่สดสดห่อนๆยามมือแรง เพิ่นก็โทรมาหาครับก็เลยได้แวะออกไปถ่ายถ้ำอยู่เมื่อวานนี่ครับ ปู่ชีปะขาวมาบอกหลวงพี่โต้งบอกว่าไปบอกญาติบอกโยมเลยเด้อมานอนหยังว่าสั่น เตือนเตือนว่าสั่น ไปบอกญาติบอกโยมเขาซื้อแนวว่าสั่นเลขตัวนี้ว่าสั่นสิบเก้าตัวเดียวไหมพี่น้อง สิบเก้าตัวเดียวเด้อพี่น้องเอากระดาษเขียนไว้ครับ สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดอืมขันกลับก็ได้ เพิ่นบอกตัวนี้ละว่าสั่น ไปบอกเขาซื้อว่าสั่นปู่ชีปะขาวไปหาเพิ่นว่าสั่น เพิ่นนอนเพิ่นไหนไป จำวัดอยู่ทางสะทางใต้ในวัดบุรพานะครับ ปู่ชีปะขาวตามไปบอกไปปลุกเพิ่น เพิ่นเสียบเสียบอยู่น่ะไปปลุกเพิ่นบอกว่า ลุกลุกว่าสั่น เอาเลขตัวนี้ไปบอกญาติบอกโยมว่าสั่น เอาเลขตัวนี้ไปบอกญาติบอกโยมให้เขาซื้อว่าสั่น เลขสิบเก้าเนี่ยว่าสั่นตัวเดียวเนี่ยว่าสั่นเนี่ย พี่น้องก็จดเอาไว้เด้อครับสิบเก้าตัวเดียวครับปู่ชีปะขาวไปบอกหลวงพี่ตงครับเมื่อวานนี่ย่ำแรง เพิ่นฝันเพิ่นจำวัดเหรอครับย่ำบายบายเหรอครับ ปู่ชีปะขาวก็ไปบอกเพิ่นครับ ตัวเดียวโดดโดด อย่างใดพี่น้องก็เอาไป หยิบลอตเตอรี่ไว้ยักใบสองใบเด้อครับสิบเก้าตัวเดียว เดี๋ยวไปถวายภัตตาหารเพลไปรับพรก่อนครับ พาพี่น้องไปรับพร ครับไปไปรับพรน้ำกัน
เอาออกไปแม่
โอ้โก้คือเหยียดขึ้นเหยียดขึ้นฮะ
จะไว้
มัน มันเหยียดหลายต้องไปทำงานหนักๆดีกว่า ทำงานหนักมันจะได้ลดความสูงลงอีกหน่อยนึง
ไหน
เป็นการเสื่อมตัว
อืม
ไม่ยานเลยเด้อไม่เช่ายานเลย
เด้อพี่น้องมารับพรน้ำกันครับ
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ
รับแล้ว
แล้วหรือเปล่า รับพรแล้วหรือเปล่า
เอาเป็นหยังครับเป็นหยัง
แล้วแล้ว
ไม่
นิมนต์
บ่ล่ะ
นิมนต์เลยครับนิมนต์ เอาพระครู่ได้ป่ะ
เอาน้ำมาหยาดแม่
ประหยัดน้ำทั้งนี้กัน
อืมไป หยาดน้ำเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมน้ำมาหยาดก่อน มีหรือเปล่าเอามีก็รับพรตัว
ไปพร้อมกันก่อนพร้อมไป
อืม
ยืนทางหูกว้างนั่นนะ
เอา อาปู ยังปูอยู่
กูคือบ่ไป
โอ้ ปูแซงนี่แซงตลอดแต่มาที่หลังหมู่เด้
ฝันคิวแล้วว่าสั่นว่า
ปูกับฝันดีแล้วเด้อพี่น้องปูฝันดีแล้วว่าซั่น
อยู่ดีแม่นะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาทำบุญนะคะถวาย
เดี๋ยวรอผม
เทศนะคะถวายเทศพระคุณเจ้า หลังจากทำบุญแล้วก็พาพี่น้องไปหา
หาตัวเลขคือเก่านั่นละ
เจ้าละจ้ะ ตาม
บอกเพิ่นแหน่เด้อหลวงพี่ต้องนิมิตฝันได้สิบเก้าตัวเดียวโคโลปูชีพขาวมาบอกว่าซั่น
ว่าเอ้าก็จะได้ไปหาเพิ่น
อืม
ตามตามค่ะตาม มื้อนี้มา ทำบุญนะคะ เลี้ยงเพล พระคุณเจ้า วันเกิดสิริพร
วันเกิดคุณสิริพรโรเบิร์ตสตาร์ทครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา ตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง อาลัง
สาธุ ครับตอนนี้ก็ ถวายภัตตาหารเพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก่อนบ่ายๆจักหน่อยกับพี่น้องตาม นวลผ้ารวยตามสอพระโชคเด้อครับเดี๋ยวสิไปหาตัวเลขตัวเบอร์ให้เก่าแล้วครับหลังจากนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้คือสิพ่อแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวปูสิบอกที่หลังดอก <laughs> ครับ ครับ โอ้ปูฝันว่าเขามาบอกที่ปู ฮะ หกหาที่ปู โอ้ยหกหาก็ออกบนนั่นแล้วกันนะ พี่น้องฟังไว้เด้อครับปูเพิ่นฝันเมื่อคืนเพิ่นนิมิตเมื่อคืนนี่ได้หกหาครับ หกหาตัวเดียวโคโลท่านครับ เพิ่นกำลังสิสันเขาเพิ่นบอกเพิ่นนึงนี่ครับ ครับปูปูเพิ่นครับ
ออกมันออกของเรื่องหกหาขึ้นไปเงี้ยนเขาเจ้า
โอ้
ไปกินเขาว
บอกหกหาโคโล
สันเขาทั้งเฮี้ยนมานี่เรียกว่าหกหาแล้วว่าซั่น้
โอ ออกหกหาแล้วติปู
มันเคยเป็นว่า
ครับ มันเคยเป็นว่าสั่น
มันเคยเป็นว่ามันเลขมันออกหกหาเขาบอกว่าหกหา
ครับครับครับ
มันก็ออกไป
เดี๋ยวปูอันนิมนต์ฉันเขากันครับ นิมนต์ฉันเขากัน
มาสั่นว่า คันบ่ตัวกันว่า
เดี๋ยวสิไปเรียนสิไปเรียนกุฏิน้ำปูอยู่
มันก็บ่แน่ปานใดล่ะเนาะ
ไปทั้งหมด
ยังว่า บ่มันเคย มันเคยบอกไปจังซั่นนะ
โอ้ ครับเอาพี่น้องกล่าวไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ เด้อครับให้โชคโชคมันมันรวยรวยๆเฮงๆครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
คุณคุณได้มันเราไปของ ผู้แจ้งเอาเขายัง เอาให้